การลงทะเบียนให้ไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกดค้นหาแล้วเข้าเว็บแรกเลยนะคะ ซึ่งจะเป็นของสำนักบริหารการทะเบียนเนาะเพื่อที่เราจะได้ไม่เสียสิทธิ์อะไรต่างๆนะคะ เมื่อกดเข้าไปแล้วเนี่ย ระบบก็จะพาเราเข้ามาในหน้านี้ให้ใส่เลขประชาชน แล้วก็ข้างหลังบัตรของเรานะคะ ที่เป็นเลขประชาชนเนาะแล้วก็ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดที่เป็นพศนะคะแล้ว เมื่อใส่เสร็จเนี่ยให้เรากดตรวจสอบข้อมูลตรงนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งเราจะต้องแจ้งสิทธิ์ก่อน 7 วันหรือว่าหลัง 7 วันนะคะ กดตรวจสอบข้อมูลก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย จากนั้นเราก็เลือกตรงนี้นะคะ เป็นสาเหตุที่ไม่ไปใช้สิทธิ์นะคะ แล้วเราก็เลือกสาเหตุที่เราไม่ไปใช้สิทธิ์นะคะ ว่าเป็นสาเหตุอะไร เมื่อเราเลือกได้แล้วเนี่ย เราก็กดยืนยันข้อมูลนะคะ แล้วก็กดบันทึกข้อมูลข้างล่างก่อนแล้วยืนยันนะคะ เพียงเท่านี้เขาก็จะบอกว่าแจ้งเหตุสำเร็จนะคะ ซึ่งสถานะจะอยู่ในระหว่างการรออนุมัตินะคะ ก็ผ่านไป 1 วันค่ะ เราก็มากรอกข้อมูลของเรานะคะเป็นเลขประชาชน ข้างหลังเลขประชาชน ชื่อวันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วก็กดตรวจสอบข้อมูล จะเห็นได้ว่าการแจ้งเหตุได้รับการอนุมัติแล้วนะคะ ก็เป็นวิธีการง่าย ๆนะคะทำตามได้เลย